แบบนี้แหละ ง่ายๆ เลยพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆ แต่ว่าแซ่บนะครับผม มันแซ่บได้พี่น้อง อาจสิดูแบบ คือเป็นตาบ่มีสีสัน คือเป็นตาเจ้าลาว สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้คุณแม่เก้งน้อยได้ผักอีหุ่มมา
ผักอีหุ่ม ผักอีหยัง อันเล็กอันน้อย ผักสะ
มะรุมบ่
เออ แม่นน่ะมา แม่สิแกงปลาทู
เอิ้นมะรุมบ่พี่น้อง ผักอีหุ่ม
เออ
ยอดต้นมะรุม คือสิแม่นล่ะเนาะ
แม่น
เอามาแกงใส่
แกงใส่ปลาทู
ปลาทูเด้อ เมนูง่ายๆ ครับ เก้งน้อยอยากกินเมนูง่ายๆ บ้านๆ
แม่เอาปลาทูลงก่อนนะคะ
จะค้างหม้อไว้ในแล้วล่ะครับ
เดือดแล้ว
ใส่พริกหน่วยลงไปสักหน่อย แล้วก็มีสิพร้อมสิที่ โอ้ ลิ้นก็ได้ <laughs> มีที่สิตำนำ สิโขลกนำ พี่น้อง ใส่เกลือไว้แล้ว
ตำใส่พร้อมลูก แซ่บ
ให้มีรสชาติแบบเผ็ดร้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ
ถ้าบ่ตำพริกใส่มันสิจืดลูก
ใส่ปลาทูไปเน้นๆ เลยครับ สี่ตัวนะครับผม นี่ ย้อนว่าแซ่บว่ามักนัวก็ต้องจัดแบบหลายๆ รส
มันเฮ็ดกินง่ายบางหำนะ
เฮ็ดกินง่ายๆ ครับ
เมนูเร่งด่วน
เอาเมนูง่ายๆ มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม แบบบ้านๆ เฮาเนี่ยแหละครับผม อ้าว กระเด็นออกไปแล้ว
อ้าว เหี่ยแล้วหน่วยหนึ่ง
ไม่เป็นไร
แม่ตำครกน้อยโพด เอาพอหยาบๆ
เอาพอหยาบๆ เนาะ
แซ่บเนาะ
ได้แล้วได้นี่ ได้แล้วได้นี่
พอหยาบๆ โอ้ บ่เป็นกระเด็นใส่เสื้อใส่ผ้าแล้วก็ได้
ได้ที่แล้วได้พี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปบัดนี้ครับ
ปลาทูเพิ่นก็ต้มสุกแล้วเนาะลูก
ปลาทูต้มสุกมาแล้ว
ต้มบ่หึงปานใด
ปรุงก็ง่ายๆ คือเก่า พอดีได้แม่
แม่นบ่
แม่น ใส่ลง
อ่ะ เอาอันใหญ่เนาะ
ใส่
ถ้ามันเป็นตอนเนาะ
ปลาร้าลงไปนะครับผม
ยันก้างมันปักคอหอยเก้งน้อยนี่แหละ
อีสานบ้านเราก็ปลาแดกนัว หอมๆ เลยครับผม นะ ไปเอามาจากทางไหนผักอีหุ่มนี่นะ
แถวข้างเฮือนนี่แหละ บางหันสิอึดเนาะ ข้างเฮือนข้างซ่านนี่แหละ วันนี้อ้ายได้กินแกงผักหวานได้มื้อนี้
เฮาเห็นแล้ว
แม่นบ่ แม่ไปเก็บตั้งแต่ตี 4
ดอกผักหวานพ่อแม่พี่น้องเลย ผู้ใดอยากเห็นไอ้ดอกผักหวานแกงกะ ไปเบิ่งช่องอ้ายบ่าวแดง
ผักลงเลย
ดอกผักหวานเอามาแต่นาเฮานะบ่แม่
แม่นบ่ครับ ผักลงเลยลูก
นี่ ผักอีหุ่มครับ ใส่ลง โอ้ย มีเยอะ มีดอกแคด้วย
โอเค ผัก
ผักคะ
ลูก แกงใส่กันนะคะ
นี่ครับ แบบนี้แหละ ง่ายๆ เลยพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆ แต่ว่าแซ่บนะครับผม เก้งน้อยรับประกันได้เลย
แกงกับได้ปลาทู
แล้วก็มันก็รอผักสุกจักหน่อย
ชิมก่อนเด้อ
ชิม
จางจักหน่อยบ่ครับ
นัวอีกแม่นบ่
ปลาร้า
เผ็ดเฮาได้ที่แล้วบ่แม่ เผ็ดเฮา
เออ ได้ลูก ได้
โอ้ย เอาเว้ย
ปิดไฟจักหน่อยก็ได้การแล้วบัดนี้ เรียบร้อยบ่ครับ
ปิดไว้จักหน่อยเนาะ
เออ งมไว้จักหน่อยลูก ให้ผักมันสุก สุกแล้วบ่ทันบ่ทัน
นี่ครับ
เอ้ย บ่ทัน
มันแซ่บได้พี่น้อง อาจสิดูแบบ คือเป็นตาบ่มีสีสัน คือเป็นตาเจ้าล่าว มัน
ปิดแก๊สก่อนมา
มันหอม มันหวาน
ผักมันสิเหลืองโพดลูก น่ะ
แซ่บนัว
สุกแล้วบัดนี้
หวานกับหวานจากผักกันเลยครับ เก้งน้อยก็ขอลาพี่ลาน้องไปแล้ว เมนูง่ายๆ บ้านๆ เฮานี่แหละครับ มาสู่พี่ต้อนน้องให้ได้เบิ่งให้ได้คิดอยากนำกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า กับเมนูใดก็รอติดตามรอรับชมครับ สวัสดีครับ
ค่ะ